คาทอลิกไทยน้อมรำลึกเนื่องในโอกาสครบรอบ สี่ ปี วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า แม้คณะแพทย์ได้ถวายการรักษาอย่างใกล้ชิดจนสุดความสามารถ แต่พระอาการประชวรหาคลายไม่ ได้ทรุดหนักลงตามลำดับถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที เสด็จสวรรคต ณ โรงพยาบาลศิริราช ด้วยพระอาการสงบ สิริพระชนมพรรษาปีที่ แปดสิบเก้า ทรงครองราชสมบัติได้ เจ็ดสิบ ปี คือข้อความตอนหนึ่งของประกาศสำนักพระราชวัง เรื่องพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศร รามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สวรรคต สิ้นเสียงประกาศของสำนักพระราชวัง นำมาซึ่งความโศกเศร้าอย่างหาที่สุดมิได้ของปวงชนชาวไทย ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่วันแรกหลังการสวรรคต จวบจนทุกวันนี้ พวกเราคาทอลิกไทย ผ่านทางการดำเนินงานของสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทย น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่มีต่อปวงชนชาวไทย และด้วยน้ำพระราชหฤทัยอันปรากฏเด่นชัดในพระราชกรณียกิจอันเป็นพระบรมราชูปถัมภ์ที่ทรงมีต่อกิจการของคริสตศาสนาในประเทศไทย ด้วยทรงเป็นองค์อัคราศาสนูปถัมภกอันเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่องค์กรคริสตศาสนาทุกระดับและพสกนิกรคริสตชนในสังคมไทยให้ประกอบกิจกรรมอันดีเพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีในกิจการของคริสตศาสนาสืบไป
การเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นำความ ซึ่งโศกเศร้าอาดูรและสูญเสียของพระสกนิกรชาวไทย อย่างมิอาจจะพรรณนาได้ เพราะนับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ถือเป็นช่วงเวลาแห่งพระพรพิเศษสำหรับประเทศไทยอย่างแท้จริง ศาสนิกชนคาทอลิกไทยทุกคน ล้วนตระหนักและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้น ที่พระองค์ทรงเป็นองค์อุปถัมภก แห่งพระศาสนาทุกศาสนา ไว้ภายใต้ร่มโพธิสมภารโดยทั่วถึง พระองค์เสด็จพระราชดำเนินร่วมงานของศาสนาตามคำกราบบังคมทูลเชิญเสด็จ ทั้งยังได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ บำรุงพระศาสนาต่างๆตามสมควร ด้วยพระทัยอารีอันประเสริฐสุด เพื่อให้เหล่าศาสนิกชนไม่ว่าจะนับถือศาสนาใด ได้ดำรงชีวิตอย่างสันติสุข เหล่าศาสนิกชนคาทอลิกทุกคน จึงได้เทิดทูนไว้เหนือเกล้า และจารึกไว้ในส่วนลึกแห่งหัวใจ ด้วยความกตัญญูและจงรักภักดี
ถ้าทรงเป็นเกียรติภูมิสยามรัฐ พิพัฒน์สรรสร้างไทย สยาม ทสถิตแซ่ซอง เรื่องลือนาม ทะเขตคามป้องเกตเดช พระคุณ ทรงคุ้มครองพ้องไทยแดนทั่วนทั่ว ทรงเปิดรั้วศาสนา ให้เกื้อ หนุน ทรงอัคราศาสนา ด้วยการุณ ทรงเจือจุนอุปถัมภ์ด้วยจัน ยา ครองหัวใจ แบบอย่างมันเรียน รู้ ครองเคียงคู่แม่สยามช่วยรักษา ครองชี้แนะแนวทางคู่ชีวา ครองพระมหากรุณาธิคุณพระ บารมี แผ่นพิภพได้ร่มเย็นดังเป็นสุขแผ่นความทุกข์ดับสลายเป็นสุขี แผ่นชาติไทยศาสตร์กษัตริย์สุขเปรมปรี แผ่นภูมิเรืองระยับครอง บุรินทร์ ดินเหือดแห้ง แต่กระแหง ทรงปรีชา ดินอารักขา พระศกไทยไม่สูญ สิ้น ดินของเรา อุดมเพราะภูมิน ดินธานินพงพีชุ่ม ลุ่ม ชนละที โดยถึงคราวถ้ากลับฟ้า ฟากดุสิต โดยสถิตเทพกษัตริย์นิรัตน์ ใส โดยโอบเอื้อ ศาสนามาครองใจ โดยสายใยพ่อหลวง นิจ นิรันดร์ ทำพร่ำสอน นานปีคือคำพ่อ ทำเพรียกคอพิมพ์ฟ้า บน สวรรค์ ทำคาทอลิกตราตรึงเอกอนันต์ ทำผูกพันภูมิพลพิพัฒน์ เทิน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทย และสภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทย